ตอนนี้ตองก็เลยทำแบบง่ายๆโดยการที่ย้ายตัวกันชนครับออกมาล็อกหนึ่ง ล็อกเก่า ขยับมาหนึ่งล็อกแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปไม่ได้มีการเจาะรูใหม่เพิ่ม เดี๋ยวขอเคลียร์นะเพราะว่าตัวกันชนประตู ตอนแรกอยู่ตรงนี้ เราจะเลื่อนมาให้อยู่ประมาณตรงนี้ ตองเองด้วยความที่เราไม่ได้มีความรู้ในด้านนี้เลยตองก็ไม่กล้าจะเจาะอะไรเพิ่ม สิ่งที่ตองตั้งใจจะทำก็คือ เราก็แค่จะขยับจากตรงเนี้ยมาเป็นตรงนี้ นะ แต่ตองมีความรู้สึกว่าตองเคยเห็นไอ้ไอ้ตัวแบบนี้นะ จริงๆแล้วว่าวิธีที่ง่ายกว่านี้น่าจะเป็นการซื้อไอ้ตัวเนี้ยมาเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นก็น่าจะจบแล้วล่ะ แต่ ก็ไม่ได้รีบไปไหน เดี๋ยวลองทำดูก่อนเดี๋ยวลองทำดูก่อน อารมณ์เหมือน ฉันกู้ระเบิดยังไงไม่รู้ โอเค เรียบร้อย น้องตองงานช่างครับ